แน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการออกแบบนะคะ วันนี้พิมพ์ก็ได้เลือกการออกแบบนะคะ น่าจะเป็นตัว text นะคะ แบบง่ายๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้คีย์ลัดนะคะของ เอ ไอ และก็คีย์ลัดของ Canva ที่สามารถทำให้งานออกแบบของคุณ หนึ่งร้อย งานเนี่ย หรือว่างานออกแบบ หนึ่งร้อย แก้วเนี่ย ออกมาภายใน ห้า นาทีได้ยังไงไปดูกันค่ะเราก็จะเข้ามาในโปรแกรม Canva นะคะ ซึ่งสามารถใช้ Canva ฟรีได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ create a design ด้านบนขวาสุดเลือก custom size นะคะ วันนี้เนี่ยพิมพ์จะเลือกเป็น สองพันเจ็ดร้อย นะคะ คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ พิกเซลนะคะ เป็นไซส์แก้วกาแฟเท่านั้นนะคะ ก็เหมาะสำหรับการออกแบบแก้วกาแฟนะคะ อ่ะ ต่อไปนะนะคะ design สอง เจ็ดศูนย์ศูนย์ คูณกับ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ นะคะ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ พิกเซลนะคะ ออกแบบตัว text นะคะ หรือว่าจะเป็นข้อความลงบนแก้วน้ำนั่นเองนะคะ โดยวันนี้เนี่ยเราจะใช้เครื่องมือนะคะ ก็คือตัว Canva นะคะ แล้วก็จะใช้อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัว เอ ไอ ChatGPT นั่นเองค่ะ ตัว Canva แล้วก็ใส่ขนาดที่ต้องการ แล้วก็ text sample นะคะ เสร็จแล้วก็จะไปที่ ChatGPT ค่ะ ก็จะเป็นคำคมของอ่าเกี่ยวกับกาแฟอะไรอย่างนี้นะคะ แล้ว message ที่เราจะใช้นะคะ ก็คือฉันอยากได้ข้อความนะคะ ที่เป็นคำคมเกี่ยวกับกาแฟนะคะ ไว้เขียนบนแก้วกาแฟนะคะ แล้วก็ขอรวบรวมคำที่เป็นที่ยอดนิยมนะคะ แล้วก็ให้เหมาะสำหรับการเขียนบนแก้วกาแฟในวันพิเศษสำหรับคนพิเศษนั่นเองนะคะ อ่ะ เราก็มาที่ ChatGPT นะคะ แล้วเราก็เขียนสิ่งเหล่านี้ไปได้เลยนะคะ นี่ก็ก็ copy paste text ตรงนี่นะคะ I need a message นะคะ หรือว่า write me a message นะคะ อ่า เดี๋ยวพิมพ์จะเขียนเป็น อ่า write me นะคะ message write me อ่า message นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่า เออ เออ ฉันจะให้มาเป็นหัวข้อหรือว่าจะให้มากี่คำนะคะ โอเค ก็จะมี แต่ว่ามันจะไปเหมือนกับ อ่า อ่า คำที่เคยให้มาก่อนหน้านี้จะมีคำคล้ายๆกันอยู่นะ เดี๋ยวพิมพ์จะขอเลือกดู อ่า เดี๋ยวพิมพ์จะเอาเป็นคำคม อ่า จะเอาเป็นคำคมนะคะ เป็นคำคม เป็นคำคมอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ enter อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็โอเค อันนี้เพราะว่ามันจะมีคำว่า coffee ใช่ไหมคะ มันก็จะมีคำที่เกี่ยวกับเออกาแฟ แล้วพิมพ์อยากได้เป็นคำคม โอเค อันนี้ก็จะเป็นแค่คำคมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำคมที่มีเกี่ยวกับกาแฟนะคะ ก็คืออย่างเช่นแบบ wake up อะไรอย่างเงี้ย เป็นเป็นคำคมแบบนั้นนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะอยากได้เป็นเหมือน inspiration คำคม โอเค ต่อไปพิมพ์อยากได้เพิ่มอีกนะคะ ก็คือหาคำนะคะ ที่เพิ่มอีกเนาะ ก็พิมพ์อยากได้เป็น อ่า เป็น message นะคะ เป็น อ่า positive นะคะ positive message นะ write me positive message นะคะ นี่ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ enter นะคะ จริงๆ ในนี้ก็ ก็จะเป็น คำที่โอเคแหละ เป็น เป็นเหมือนคำคมอยู่แล้ว แต่ว่าเราอยากได้แบบ energy แบบ positive เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งเนี่ยมันก็จะพยายาม gen gen อ่า ถ้าเกิดเราไม่อยากให้เหมือนกับข้างบน เราก็บอก เราต้องบอกเขาอีกด้วยนะว่าแบบ อ่า แบบไม่เหมือนไม่ซ้ำกับข้างบนอะไรอย่างนี้นะ อ่ะ อันนี้พิมพ์ก็คิดว่าไม่ได้มีคำซ้ำอยู่ แต่ถ้าเกิดคุณเจอว่าเฮ้ยมันเขียนซ้ำหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ คุณก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์เพิ่มเติมไปแบบไม่ซ้ำกับด้านบนนะคะ อ่ะ ต่อไปพิมพ์จะขอเพิ่มอีกนะคะ อ่า เป็นพิมพ์จะ text message เหมือนเดิมนะคะ ใช้ prompt ตัวเดิมนะคะ แล้วก็ text message ไป อ่า พิมพ์อยากได้เป็น boss girl นะคะ girl boss คำว่าแบบ girl boss นี่เห็นไหมก็จะมีเกี่ยวกับแบบ girl boss นะคะ โอเค โอเค พิมพ์ได้ text เรียบร้อยทั้งหมดนี้แล้วนะคะ อ่ะ พิมพ์ก็จะไปที่อ่าเอ่อ Excel นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็เปิดหน้าเปล่าขึ้นมาหนึ่งหน้าแบบนี้นะคะ เสร็จตรงนี้เนี่ย พิมพ์ก็จะเอาคำที่ ChatGPT เนี่ยได้ให้พิมพ์มานะคะ พิมพ์ก็จะมาเขียนตรงนี้นะคะว่า โอเค แล้วก็จะก๊อปมาวางตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือคำที่ ChatGPT เขียนมาให้เรานะคะ ซึ่งตรงนี้พิมพ์ก็อาจจะเอาไปก๊อปทั้งหมดแล้วลองดู มันมีทั้งหมด สิบห้า คำนะ พิมพ์ก็จะตรง สิบห้า ระหว่าง แล้วก็จะได้ สิบห้า คำตามนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวพิมพ์ขอเอา background ออกเป็นสีธรรมดานะคะ อ่า แล้วก็ตัวหนังสือเป็นสีดำ อาจจะได้เห็นชัดๆ อ่ะ อันนี้คือคำทั้งหมด อันนี้มี สิบห้า คำ คือพิมพ์สามารถใส่เพิ่มเข้าไปอีกได้นะคะ อ่ะ ก็อันนี้อีก สิบห้า นะคะ ก็จะเป็นคำนี้อีก สิบห้า นะคะ พิมพ์ก็จะมาตรง สิบหก นะคะ ไปที่ สามสิบ นะคะ สิบหก ไปที่ สามสิบ อ่า อันนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ก็ paste วาง แล้วก็อาจจะปรับสีเป็นสีขาว แล้วก็เป็นสีดำอ่ะ ก็จะออกประมาณนี้ ตอนนี้คือมี สามสิบ แล้ว คุณจะเอาทั้งหมดที่เมื่อกี้พิมพ์ได้รวบรวมไว้นะคะ ก็เอามา อันนี้ก็ประมาณร้อยกว่าคำเนาะ แต่เดี๋ยวพิมพ์ขอทำสัก สามสิบ ก่อนนะคะ เพื่อให้รวดเร็วนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยพิมพ์ก็จะเซฟไฟล์นี้นะคะ ก็คือเซฟไฟล์นี้ออกมานะคะ เซฟไฟล์นี้นะคะ เราจะเลื่อนมาด้านบนตรงนี้นะคะ อันนี้จะสับสนนิดหน่อยให้ทุกคนสังเกตตรงที่ไอคอนละกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ new นะคะ อันนี้ก็จะเป็น open นะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือแชร์นั่นเองนะ หรือว่าเซฟนั่นเองเนาะ เราจะเลือกนะคะ เซฟเป็นไฟล์ .csv นะคะ ฟังดีๆนะ มันจะเป็นชื่อเหมือนกันด้านข้างหลังตรงนี้ก็คือนามสกุล .csv นะคะ ก็กดเลือกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ไฟล์นี้มานะคะ แล้วเราก็จะกลับมานะคะ กลับมาที่ Canva
ที่ Canva นะคะ หลังจากที่เราเซฟตัว Excel ตัวนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตรงแอปนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ตรง Canva นะคะ แล้วก็ดูตรงแอปตรงนี้นะคะ เราก็จะเลือกนะคะ ตรงนี้นะคะ มันจะเขียนว่า B U L K Create นะคะ จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ กดเลือกขึ้นมานะคะ เราก็นี่อัปโหลดนะคะ อัปโหลด ซี เอส วี ไฟล์นะคะ อ่ะ เราก็เลือกอัปโหลดนะคะ คลิกอัปโหลดตรงนี้เลยนะคะ แล้วไปที่ไฟล์เราเจอแล้วนะคะ เราก็ Open File ค่ะ แล้วเราก็จะคลิกเลือกนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงข้อความนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเปลี่ยนนะคะ ข้อความนี้ทั้งหมด สามสิบ ภาพด้วยกันหรือ สามสิบ หน้าด้วยกันนะคะ เปลี่ยนไปตาม list นี้นั่นเองนะคะ ก็คืออ่าเราดีไซน์แก้วน้ำมาแล้วแหละ เออ เราดีไซน์มาแล้ว แต่เราอะขี้เกียจที่จะเอาคำพวกนี้มานั่งใส่ อย่างเช่นเราดีไซน์แก้วน้ำเป็นรูปข้อความ เราก็ต้องมาพาสวางข้อความทั้งหมด สามสิบ ห้าสิบ ร้อย ข้อความถูกไหมเอ่ย แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว Excel ตัวเนี้ย เราก็แค่คลิกที่ข้อความนี้ แล้วก็ให้เขาเนี่ยดึงนะคะ ฐานข้อมูลจาก Excel แล้วก็มาแต่งให้เราเลยนะคะ ห้าสิบ รูป ร้อย รูป พัน รูป ได้หมดเลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วพิมพ์ก็จะกด continue นะคะนะคะ แล้วก็เลือกตรงจุด สาม จุดนะคะ ที่เขียนว่า more นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ connect to data เราก็จะเจอข้อความนี้โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก็ the girl boss นะคะ นี่อันนี้นะคะ เราก็เลือกนะคะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จทีนี้เราก็ continue ค่ะ ก็คือ continue ก็คือนำ text เนี่ยมาแทนที่นะคะ ทั้งหมด สามสิบ text นะคะ แล้วก็ลองดูกด continue อ่าวันนี้มี ยี่สิบเก้า หน้านะคะ โอเค เราก็ continue ทั้ง ยี่สิบเก้า หน้านี้ไป เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เรามีแก้วน้ำนะคะ ที่มีเขียนว่า empower woman empower woman นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะคะสำหรับใครที่ออกแบบตัว เทคอะไรพวกนี้นะ เราก็สามารถที่จะ เซฟนะคะ ทั้งหมดนี้แล้วก็เอามาวางบนแก้วน้ำแบบนี้นะคะ สวยๆ ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องใช้ไอเดียการออกแบบอะไรเลยนะคะ เสร็จแล้วพิมพ์ก็ได้มาทั้งหมด ยี่สิบเก้า นะคะคำคมนะคะ ซึ่งก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเซฟทั้งหมดนี้นะคะ เป็นไฟล์ พี เอ็น จี no background นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ภาพ แล้วก็ไปอัปโหลดลงบน Redbubble นะคะ ยี่สิบเก้า ภาพก็จะได้ ยี่สิบเก้า Product นะคะ แก้วน้ำ แก้วกาแฟนั่นเองนะคะ ง่ายๆสำหรับคนที่ออกแบบไม่เป็นนะคะ แล้วก็ใช้ ChatGPT มาช่วยในงานออกแบบของคุณ ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะคะ แต่ถ้าใครอยากที่จะเพิ่มนะคะ ไอเดียหรือว่าเพิ่มการตกแต่งเข้าไปก็อาจจะเลือก element นะคะ เลือกลวดลายหรือว่ารูปภาพที่คุณมีอยู่นะคะ ที่ถูกต้องลิขสิทธิ์นะ เอามาแปะเพิ่มเติมนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้พี่มาจะอ่าเซฟตัวนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอ่าตัวอื่นๆนะคะ พิมพ์ก็จะเอามาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะอ่ะเป็น พี เอ็น จี no background นะคะ ไปไฟล์ พี เอ็น จี นะคะ ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาทั้งหมดนี้นะคะ ไปโพสต์ลงขายนะคะ ไม่ใช่ไปโพสต์ลงขาย ไปอัปโหลดขายนะคะ บน Redbubble กันค่ะ ที่หนึ่งไปถึงรูปที่สามสิบนะคะเราจะไปดูลวดลายของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็น Empower Woman นะคะ Empower Woman ก็จะเอาสีเขียวออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวสติกเกอร์จะทิ้งเอาไว้นะคะ สติกเกอร์พิมพ์จะใช้นะคะอ่ะ ตรงนี้ก็ที่เหลือก็จะเอาออกมาเลยนะคะ เหลือไว้แต่แก้วน้ำของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราขอดูภาพมันจะไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ ไม่เป็นไรนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เรียบร้อย ก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ เพราะว่าเราได้ฟิตไว้พอดีแล้วนะคะ โอเคนะคะ ก็เลือกเป็น Illust เลือกเป็น Digital Art นะคะ Collection ไม่ใช่นะคะ แล้วก็ เอ็ม ยู นะคะ เป็นแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ agree แล้วก็ no ไป อ่ะ แล้วก็ใส่ในตัวของ Title นะคะ Tag แล้วก็ Description นะคะ แบบนี้นะคะ จนครบทั้งหมด สามสิบ Product นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน สามสิบ Product แป๊บเดียวมากนะคะ โอเคนะคะ ลง Product กันนะคะ กลับมาดูที่ร้านของเรานะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยพิมมี Product ประมาณ เจ็ด ชิ้นนะคะ ก็คือตั้งแต่ที่เริ่มทำคลิปวิดีโอสอนนะคะ เฉพาะร้านนี้เท่านั้นนะ ก็เราก็เพิ่มอีก สามสิบ ชิ้นนะคะ ที่ไปทำมา ก็คือใช้ text นั่นเองนะคะ ก็คือข้อความง่ายๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มีสินค้าปุ๊บปั๊บ สามสิบเจ็ด ชิ้นแล้วนะคะ โดย Product เนี่ยก็จะเป็น Product ง่ายๆนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือการใช้ text นะคะ ข้อความหรือคำคมคำขวัญคำ อ่า inspiration word หรือว่า text พวกแบบ อ่า positive หรือเกี่ยวกับสนุกสนุกขำๆ ฟันๆ อะไรอย่างนี้เนาะ มาเขียนตรงข้างแก้วแบบนี้นะคะ อาจจะเล่นคำบ้างนะคะ เล่นกับ text บ้าง เล่นกับฟอนต์บ้าง หรือจะ อ่า ตกแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อย อ่า หรือจะเล่น อ่า พวก อ่า ข้อความรูปภาพเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ หรือจะใช้แค่ข้อความธรรมดาเบสิกแบบนี้เลยนะคะ ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ง่ายๆ ใช้เทคธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเพิ่ม ความน่ารักนะคะ ให้กับข้อความโดยการใส่ เทคที่หรือฟอนต์นะคะ กับเทคของเรามารวมกัน และให้มันออกมาแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ หรือจะเอาข้อความมารวมกับรูปภาพนะคะ แล้วก็ได้ product แบบนี้มาสำหรับใครที่แบบเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นอะไรอย่างงี้นะ ก็ลองดู อันนี้ไม่ไม่ได้ยากเลยนะคะ อันนี้ทำได้ง่ายๆมาก แล้วก็คุณสามารถทำได้เองได้นะคะ แล้วก็สามารถมี product ได้เยอะแบบนี้ โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ ก็ทำแล้วลง ทำแล้วลง ทำแล้วลงนะคะ อ่ะ ก็ใครอยากได้ไอเดียดีๆแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของพิมพ์ไว้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ก็จะมาอัปเดตอะไรแบบนี้อีกนะคะ วิธีการทำอะไรง่ายๆสำหรับ beginner ทุกๆคนสามารถทำได้ทำได้แค่ติดตามช่องของพิมพ์ไว้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทุกๆคลิปนะคะ ก็พิมพ์ได้ spending time นะคะ เอ่อ ใช้เวลากับการทำ